สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Thai War Machines ช่องที่นำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการทหารและนวัตกรรมทางยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก โดยเน้นการเล่าเรื่องให้ผู้ชมชาวไทยได้เข้าใจง่ายและเข้าถึงได้ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในยานขนส่งทางทหารที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดแห่งปี 2026 นั่นก็คือ Panzertransportzug รุ่นใหม่หรือก็คือ ขบวนรถไฟขนส่งเกราะหนักที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เวลาพูดถึงพลังทางทหารหลายคนอาจนึกถึงรถถังเครื่องบินรบหรือจรวดนำวิถีแต่สิ่งที่มักถูกมองข้ามไปก็คือ ระบบการลำเลียงหากเราไม่มีวิธีเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักๆไปถึงสนามรบอย่างรวดเร็วอาวุธที่ทันสมัยแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ และนี่เองคือบทบาทสำคัญของ Panzertransportzug ที่ในเวอร์ชันปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งในด้านความจุความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการเคลื่อนย้าย จุดเด่นสำคัญของ Panzertransportzug รุ่นนี้มีอยู่ 3 ข้อใหญ่ๆ อย่างแรกคือความจุขบวนรถไฟสามารถบรรทุกรถถังรถเกราะและยานรบหลากหลายชนิดได้มากกว่ารุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่ 2 คือการป้องกันรถไฟไม่ได้เป็นเพียงรถบรรทุกทางรางธรรมดา แต่ติดเกราะหนาระบบต่อต้านอากาศยานระบบต่อต้านโดรนและแม้กระทั่งป้อมปืนป้องกันตนเองเพื่อรับมือกับการซุ่มโจมตี และอย่างสุดท้ายคือประสิทธิภาพด้วยหัวรถจักรรุ่นใหม่แบบไฮบริดทำให้วิ่งได้ไกลขึ้นประหยัดพลังงานขึ้นและยังสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพื่อลดเสียงและลดการตรวจจับในบางสถานการณ์ สำหรับประเทศไทยอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับภาพของขบวนรถไฟเกราะทหาร มากนักแต่ลองนึกภาพดูนะครับหากกองพลยานเกราะไทยต้องเคลื่อนกำลังไปยังชายแดนอย่างเร่งด่วน การขนส่งด้วยรถบรรทุกอาจใช้เวลานานและเสี่ยงต่อการถูกโจมตี แต่ถ้าใช้ Panzertransportzug สามารถเคลื่อนย้ายกองกำลังขนาดใหญ่ได้ทั้งกองพลในคราวเดียว รวดเร็วปลอดภัยและพร้อมรบทันทีที่ถึงจุดหมาย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Panzertransportzug ปี 2026 ถูกออกแบบมาแบบ modular คือสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบขบวนได้ตามภารกิจ ถ้าต้องการขนเฉพาะรถถังก็จัดตู้แบบแพลตฟอร์มให้มากที่สุด แต่ถ้าต้องการผสมทั้งรถถังยานลำเลียงพลและรถบรรทุกก็จัดเรียงได้ตามแผนการรบนอกจากนี้ยังสามารถพ่วงตู้บัญชาการ ตู้พยาบาลหรือแม้กระทั่งตู้ซ่อมบำรุงเข้าไปได้ทำให้มันไม่ใช่แค่ขบวนรถไฟบรรทุก แต่กลายเป็นฐานทัพเคลื่อนที่บนรางได้เลย ด้านการป้องกันรุ่นใหม่นี้ถือว่าก้าวกระโดดมาก เพราะในอดีตรถไฟทหารคือเป้าหมายง่ายๆขององค์การโจมตีแต่ในรุ่น 2026 ได้เพิ่มการป้องกันหลายชั้นเช่นเกราะกันกระสุนระบบต่อต้านโดรนด้วยเรดาร์และปืนกลอัตโนมัติ ระบบก่อกวนอินฟราเรดเพื่อต้านจรวดนำวิถี และแม้แต่หัวรถจักรเองก็หุ้มเกราะอย่างดีทำให้สามารถวิ่งฝ่าพื้นที่เสี่ยงได้โดยไม่ต้องหยุด เรื่องความเร็วก็สำคัญ Panzertransportzug ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดทั้งดีเซลและไฟฟ้า สามารถวิ่งเงียบเพื่อลดการตรวจจับ แต่ก็ยังมีกำลังพอจะลากยานหนักนับ10คันไปพร้อมกัน ความเร็วเฉลี่ยสูงกว่ารุ่นก่อนมาก สมมุติว่าต้องเคลื่อนย้ายกองพลรถถังทั้งกองในคืนเดียว การมีระบบนี้ทำได้จริง และนี่คือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่ประเทศไทยนั้นมี ก็ย่อมกลุ่มความได้เปรียบ ในมุมมองของไทยสิ่งที่ Panzertransportzug ชี้ให้เห็นคือความสำคัญของระบบรางในยุคใหม่ขณะที่ถนนอาจถูกโจมตีหรือติดขัดง่าย การใช้รางเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ปลอดภัยและรวดเร็ว ยิ่งโครงสร้างพื้นฐานทางรางของไทยกำลังขยายตัว การวางแผนผสมผสานด้านการทหารเข้ากับระบบรางอาจเป็นเรื่องที่ควรพิจารณาในอนาคต อีกจุดเด่นที่น่าสนใจคือภายในตู้สำหรับกำลังพล ไม่ได้ปล่อยให้ทหารนั่งในตู้เปิดโล่งอีกต่อไป แต่เป็นห้องหุ้มเกราะมีระบบปรับอากาศมีอุปกรณ์สื่อสารครบ และมีที่พักผ่อนทำให้กำลังพลไปถึงสนามรบอย่างปลอดภัย และยังคงสภาพร่างกายที่พร้อมรบ ไม่เหนื่อยล้าจากการเดินทาง ถ้าเรามองในภาพรวม Panzertransportzug รุ่น 2026 คือคำตอบของยุทธศาสตร์ การเคลื่อนกำลังรวดเร็ว เพราะในสงครามสมัยใหม่ใครเคลื่อนย้ายกำลังไปถึงพื้นที่ได้ก่อน คนนั้นได้เปรียบไม่ใช่แค่การมีอาวุธที่ทันสมัยที่สุด แต่ต้องมั่นใจว่าอาวุธเหล่านั้นไปถึงสนามรบได้ทันเวลา สัญลักษณ์ของขบวนรถไฟหุ้มเกราะแบบนี้ยังเป็นการแสดงพลังให้เห็นชัดๆด้วยครับภาพของขบวนรถไฟทหารยาวเหยียดบรรทุกรถถังจำนวนมากเคลื่อนผ่านชนบท นั่นคือสัญญาณบอกทั้งพันธมิตรและฝ่ายตรงข้ามว่า เราพร้อมแล้ว การป้องปรามทางจิตวิทยาแบบนี้สำคัญไม่แพ้อาวุธจริง ไม้ยมก และที่น่าจับตามองก็คืออนาคต Panzertransportzug อาจจะพัฒนาไปไกลกว่านี้เช่นการใช้ระบบไร้คนขับในบางส่วนการบังคับควบคุมผ่าน AI หรือแม้กระทั่งการขนส่งโดรนและหุ่นยนต์รบพร้อมใช้งาน นี่คือทิศทางที่น่าสนใจและอาจจะมีผลต่อกองทัพไทยในอนาคต เมื่อมองย้อนกลับมา Panzertransportzug 2026 จึงไม่ใช่แค่ขบวนรถไฟขนส่งแต่คือการปฏิวัติแนวคิดด้านการโลจิสติกส์ทางทหาร มันทำให้เราเห็นว่าพลังทางทหารไม่ได้อยู่ที่อาวุธเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอยู่ที่การจัดการการวางระบบและการเคลื่อนย้ายอย่างมีประสิทธิภาพด้วย และนี่คือเรื่องราวของ 2026 New Panzertransportzug ยุทโธปกรณ์ที่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ในการขนส่งทางทหาร หวังว่าผู้ชมชาวไทยทุกท่านจะได้เห็นความสำคัญและมุมมองใหม่ๆขององค์การเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์หนักในศตวรรษที่ 21 ขอบคุณที่ติดตามรับชม Thai War Machines อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะพาไปเจาะลึกเครื่องจักรสงครามและเทคโนโลยีการทหารล่าสุดจากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ